วันนี้นะครับเราก็ จะมาสวัสดีด้วยธงชาติไทยนะครับ และ ธงธรรมจักรนะครับธงธรรมจักรนะครับท่านผู้ชมครับนะครับวันนี้ผมเพิ่งไปซื้อมาสดๆร้อนๆครับเป็นธงชาติไทยนะครับเอาไว้โบกสะบัดนะครับในวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยนะครับวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับ ก็ ท่านที่ได้เตรียมตัวมานะครับเราจะมีธงโบกกันนะครับธงชาติไทยนะครับ ก็มาตั้งแถวโบกธงกันนะครับธงชาติไทยนะครับแล้วก็ธงธรรมจักรกับประวัติสูตรนะครับ นะครับ นะครับนี่เป็นบรรยากาศหนึ่งนะครับในงานนะครับที่เราจะรวมพลรวมพลังคนไทยพุทธครั้งที่สิบแปด นะครับที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลนะครับ หลายคนหลายคนยังโทรติดต่อมาเรื่อยๆนะครับว่าอยู่ตรงจุดไหนบางคนก็จำผิดว่าอยู่ในอาคารรัฐสภาใหม่หรือรัฐสภาเก่านะฮะซึ่งไม่ใช่นะครับ ทำเนียบรัฐบาลมีอยู่ที่เดียว นะครับอยู่ที่เขตดุสิตนะครับอยู่ใกล้ๆกับกระทรวงศึกษาธิการนะฮะ นะครับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจะอยู่ เอ่ออยู่ตรงข้ามกับทำเนียบรัฐบาลประตูห้านะครับแต่สำหรับศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์หรือบางคนจะเรียกศูนย์ดำรงธรรมก็ได้นะครับอยู่ประตูสี่ นะครับของทำเนียบรัฐบาลครับอยู่ตรงข้ามกัน